สวัสดีค่ะ มาพบกับธัญญ์เด็กพิเศษถอดรหัสนะ วันนี้มาดูคำทำนายของเดือนกรกฎาคม 64 นี้นะคะ ไม่รอช้า มาเริ่มที่คนเกิดวันจันทร์กันค่ะ การงาน เดือนนี้พยายามสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน ขอคำแนะนำจากผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่า จะได้รับความช่วยเหลือให้การงานราบรื่น ประสบความสำเร็จ และอาจมีโอกาสได้รับงานหรือหน้าที่ใหม่ๆเกิดขึ้นได้ค่ะ การเงินในเดือนนี้มีรายได้เข้ามามาก แต่มักหมดไปกับเพื่อนฝูง หรือสิ่งมอมเมาต่างๆ อาจทำการเงินติดขัดสะดุดได้ พยายามอย่าก่อหนี้เพิ่ม และควรระวังกลโกงทางการเงินต่างๆไว้ด้วย อย่าโลภนะคะ ต่อในเรื่องความรักในเดือนนี้ ต้องคอยประคับประคองความรัก อาจมีปัญหาที่ไม่เข้าใจกันได้ จนเกิดความเบื่อหน่ายในชีวิตคู่ พยายามนึกถึงวันวาน หรือสิ่งดีๆที่มีต่อกันและกันนะคะ ส่วนคนโสดในเดือนนี้อาจไปถูกใจคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ในเรื่องสุขภาพ ควรระวังสุขภาพทางด้านความเครียดอาจส่งผลกับลำไส้กระเพาะทำให้เกิดกรดไหลย้อน หรือความดันค่ะ จบคำทำนายแล้วนะคะ ช่วยส่งกำลังใจให้ธัญเยอะๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ธัญหน่อยนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ และกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ